พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย ผมกลับมาแล้ว
เดี๋ยวล่มลงหน่อยครับพี่บังครับพี่
คิดถึงบรรยากาศ เหมือนตอนก่อนเลือกตั้ง ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม ปกติที่อื่น เวลาฝนตก เขาต้องหนาวเหน็บกัน ทำไมมาที่เขาชะเมาแล้วมันอบอุ่นอย่างนี้ บรรยากาศแบบเดิมๆบรรยากาศแห่งความหวัง ที่พวกเราเคยมีร่วมกันมา ก่อนวันที่ 14 พฤษภาคม เราหาเสียงกับพี่น้องชาวระยองไว้ว่า มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง3 เดือนผ่านไป ยังเหมือนเดิมครับพี่น้อง